สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูอะไร มาดู กล้าต้นกระท่อมของ น้องบี ที่ได้ส่งเมล็ดมาให้ นี่จ้ะ ไอ กระท่อมก้านแดง แล้วก็จะมีก้านแดงเสียบยอดแตงกวา อันนี้ก้านแดงเสียบยอดแตงกวาค่ะทุกคน นี่ น้องบีส่งเมล็ดพันธุ์มาให้ พอดีหวานแล้วเกิดขึ้นมาเต็มเลยนะ แต่ละถาดนี่เต็มหมดเลยค่ะ แต่มันค่อยเสียชีวิตลงไปเรื่อยๆ ทุกวันทุกวันทุกวันเลย ไม่รู้เป็นอะไร ก็เลยจะขยายออก ก็เลยจะขยายออกเพื่อเขาจะหยุดการตายได้ มาทดลองดูนะคะว่า เขาจะ ไม่ตาย ต่อไป จะหยุดการตายได้ไหม เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเขาจะค่อยๆตายเสียชีวิตไปทุกวันทุกวันเลยค่ะ เห็นไหมคะ